พวกเรานั้นช่างมีบุญ ที่ได้พบตัวจริงของท่าน การที่ท่านรับคำเชิญของข้านั้นเท่ากับท่าน แสดงความเมตตาต่อเรา เราเป็นแค่ปุถุชนธรรมดา แต่ว่าท่านจะช่วย ชี้ทางสู่ความดีงามให้แก่พวกเราได้หรือไม่
จุนทะ ชีวิตแต่งงานนั้น สำคัญคือต้องมีคุณภาพ ถ้าสามีภรรยานั้น มีสัมพันธ์ที่งดงาม ครอบครัวจะเจริญก้าวหน้า และความเจริญจะกระจายออกไปไกล ทำให้ทุกคนรอบข้างมีความสุข สามีและภรรยา ต้องยืนหยัดไปด้วยกัน ต้องอยู่เหนือ ความสัมพันธ์ทางกาย และความหวงแหนในทรัพย์สินเงินทอง ภรรยา ภรรยาถือเป็นส่วนหนึ่งของสามี ส่วนสามี ควรที่จะเคารพภรรยาเสมอ และต้องให้เกียรตินาง สามีนั้น ไม่ควรจะทำให้ ภรรยาของตนนั้นต้องอับอายต่อหน้าคนอื่น ส่วนภรรยานั้น ต้องปฏิบัติตามหน้าที่ สามีก็ต้องปฏิบัติหน้าที่เช่นกัน เขาควรอยู่ห่างจากสิ่งไม่ดี เขาต้องคิดถึงภรรยา ก่อนที่จะตัดสินใจการใหญ่ทุกครั้ง หน้าที่ของภรรยา คือรักสามีของนางเสมอ รักครอบครัวของสามี มาเป็นดุจดังครอบครัวของตัวเอง ต้องดูแลเอาใจใส่คนในครอบครัวของสามีเสมอ และให้ความเคารพแขกเหรื่อของสามี หากเจ้าสองคนเชื่อใจกัน เมื่อนั้นแล้วพวกเจ้าสองคน ก็จะเข้าถึงการหลุดพ้นพร้อมๆกัน
อืม
พระองค์ โปรดชี้ทางให้เราด้วยเถิด ให้เราได้ใช้ชีวิตไปบนทางที่ท่านสอน
จงคบหาคนดีๆ คนที่ไม่ตั้งใจใช้ชีวิต พวกเจ้าไม่ควรเข้าใกล้ พวกเขาจะพาเสียความตั้งใจไปด้วย จงสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีรอบๆตัวของเจ้า ที่สะท้อนถึงจิตวิญญาณ เมื่อสำนึกของเจ้าสะอาดแล้ว ทุกการกระทำของเจ้าจะดีงาม ไม่ว่าจะทำอะไรไม่ว่าจะการงาน หรือทำกิจวัตรอะไร จงเข้าใจมันเสียก่อน และพยายามทำให้ดีที่สุด หากเจ้าทำอาหาร อย่าทำเหมือนเป็นงาน แต่จงคิดว่ามันคือโอกาสที่ได้ดูแลตัวเอง ดูแลพ่อแม่ของสามี ดูแลลูกๆและทุกคนที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของเจ้า ด้วยจิตใจที่ดี อย่าเห็นแก่ตัว และอย่าอยู่กับตัวเองเท่านั้น แบ่งปันความสุขความร่ำรวยและมั่งมีของเจ้า ให้กับทุกๆคนด้วย จงอยู่ห่าง จากการพนันและของมึนเมา จงทำตัวให้สุภาพอ่อนโยน และเรียบง่าย เมื่อไรที่มีเวลา จงเฝ้าดูภิกษุ และฝึกทำสมาธิไปด้วย มันจะช่วยคลายความกังวลของเจ้าได้ และเจ้าจะรู้สึก ถึงความสงบในจิตใจ จำไว้ว่า ทุกเช้าตอนที่เจ้าลืมตา มันคือเช้าวันใหม่อีกวัน สิ่งสำคัญคือ เราต้องรู้ว่าเราทำอะไรอยู่ คนเรานั้น ลืมที่จะรู้สึกขอบคุณสิ่งต่างๆ คนเราควรจำไว้ว่า สิ่งที่เรามีอยู่นั้น ต้นไม้ ดอกไม้ อากาศ น้ำ และท้องฟ้า เราไม่ได้เป็นเจ้าของมัน เพราะงั้นเราควร ควรที่จะขอบคุณสิ่งเหล่านี้ รู้สึกขอบคุณสิ่งรอบตัว และใช้ชีวิตของตัวเอง และคิดว่าเราเรียนรู้บางอย่าง ไม่ใช่ไม่รู้เลย หากไม่เรียนรู้เลย เราจะ รู้สึกหงุดหงิดไหม หากเรารู้สึกหงุดหงิดแล้วแล้วก็ เราเน่ะจะตายลงไหม หากเรารู้สึกขอบคุณ สิ่งต่างๆรอบตัว เราก็จะเบ่งบาน เหมือนดอกไม้งามในโลกนี้